เอาครับ สวัสดีครับผมที่นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเกินเกินมา เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาก่อนไหม
จะให้ค่อยเข้าไปนำได้
ยังศูนย์อยู่เนาะ
ยังศูนย์อยู่ปุ๊บหนึ่งเดียวหนึ่ง รถไล่ประมาณจักเอ่อสิบนาทีก่อนไหมอันนี้บ่ดู
สิบนาที
เขายังบ่ทันได้เข้ามาเลย
เดี๋ยวดูนะ
อืม
จะเปิดแล้วบ่
อืมอืม เปิดแล้ว
เปิดแล้วฮัลโหล
ไม่มีไผเข้ามาแล้วบ่
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะยายจำลองมาแล้วกับกัปตันค่ะ
เออยายจำลองมาเอง
ยายจำลองมาแล้วค่ะเข้ามาดูช่องบ่าวต๋อยด้วยนะคะ
อ่าอ่า
เพราะวันนี้ยายจำลองจะจวด
มันจะจวด โอ้ยายจำลองจวด
อืม ให้ เอฟ ซี ยายจำลองเข้ามาดูช่องบ่าวต๋อยนิดหนึ่ง
อืม
สักสอง สองนาทีได้ไหม
สองนาที อ้าวสวัสดีครับสองท่านแล้วนะครับตอนนี้
สองท่านแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะ
อ่าทักทายป้าจำลองด้วยนะครับ
ยายจำลองมาแล้วเด้ อยายจำลองมาติดต่ออิเล็กโทนค่ะ
ติดต่ออิเล็กโทนเลยครับผมอ้าว ไปชวนหมู่มานำแน่มาเบิงยายจำลองแน่ทักทายกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี นะครับ
ว่าภาษาย่อเลยเจ้า
ค่ะท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ยายจำลองสหายลุงพลนะคะ
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ดีจ้ายายจำลองค่ะ
ต้องยัง บ่าวต้อยกกอก
ดันดันเข้ามาให้ถึงสิบยี่สิบสามสิบนะคะ
กดแชร์ให้
ตอนนี้อยู่ ร้านอิเล็กโทน
สองคนเอง อ่า
บ้านกกอกค่ะ
อ่าช่างเพื่อนเหรอช่างเบิร์ดเออช่างเบิร์ด
อ๋อ ดีจ้ายายจำลอง
อ่าช่าง
ช่างเล็ก
เออช่างเบิร์ด
อีหยังเจ้าคือลายอ่านแทบาตอยในของเจ้าเนี่ยแม่หยังคือมีฮอดปากกาคือมีฮอดเพลอ
โอ้ยอันนี้มันแก้ไขดอกอันนี้
บ่
อืม
ฮัลโหลค่ะสามคนแล้วนะจ๊ะค่ะ
ทักทายกันเข้ามาทักทายกันเข้ามา
ทักทายยายจำลองตอนเช้าหน่อยสิบโมงค่ะเพิ่งตื่นค่ะ
ต่อยกอกๆเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้ามาดูช่องต่อยกกอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้
ไป
ต่อยกกอกนะคะ
ไม่ได้ปะเดี๋ยว
แล้วตอนนี้ยายจำลองก็ ยึดช่องบ่าวต่อยเลยเด้อ ดันดันเข้ามาดันดันเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะนะคะ
ครับครับเอา
บ่าวต่อย
อ่าครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้ป้าจำลองมาอ่า จ้างเครื่องเสียงอันใหญ่โตมโหฬารนะครับมาแสดงเย็นนี้นะครับอยู่ที่บ้านกกอกนะครับมา
ที่ บ้าน
จวดนำกัน
กาแฟกกอกนะคะ
อ่าอยู่ที่หน้าร้านกาแฟกกอกนะครับจวดเลยตรงที่ไอ้บ่าวต๋อยไปรดน้ำเมื่อเช้านะครับผม เอาไป
ค่ะ
ชวนกันเข้ามาเนี่ยไปชวนกันเข้ามาเนี่ยตอนนี้สามร้อยท่านเองนะครับผมยังไม่พอตอนนี้นะเอาสัก
ห้าร้อยได้ไหม
หมื่น อ้าวสักห้าร้อยแล้วกัน
ห้าร้อยคนได้ไหมเอา
เล็กนั่งเงินเห็นไหมเนาะ
จุ่มนั้นนะ
อ่าครับผมอันนี้ช่างเบิร์ดนะครับ
เดี๋ยวยายจะมอบเงินอิเล็กโทรนเย็นนี้นะคะ
อันนี้ วันนี้นะ
ให้ช่างเล็กค่ะ
อืม
ให้ช่างเล็ก
อ่า
สี่ชั่วโมงสองพันห้านะจ๊ะวันนี้จวดจวดกันเลยค่ะ
เออ ถ้าถูกใจอีป้าเนี่ยแถมให้อีกหนึ่งชั่วโมง
ปลายฝนต้นหนาวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ เข้ามาเบิ่งแน่อันเจ้าของอิเล็กโทรนก็ยังบ่มีเมียเด้อคันผู้ใดสนใจติดต่อมาเบอร์ยายจำลองนะคะ
ติดต่อยผมนะ
ค่ะ
ติดต่อยผมนะ
คนจ้างนี่อันคนจ้างนี่ก็สวยแล้วเจ้าของอิเล็กโทนนี่ก็หล่อยังบ่เคยมีเมียยังบ่เคยต้องจักเถื่อ
เออ หนุ่มโสดหนุ่มโสด
<laughs> เออหนุ่มโสดค่ะช่างเล็กบ้านกกอกนะจ๊ะ
เออ เออ
เงินก็บ่ไปใส่ดอกเอามาอยู่หมู่บ้านเฮานี่แหละเออช่วยกันทำบุญทำมาหากินให้บ้านกกอกเจริญก้าวหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายจำลองสหายลุงพลแล้วก็อย่าลืม ต๋อยกกอกนะจ๊ะ
อย่าลืมใบมะกรูดด้วยนะครับ
จ้า
หัวหอมกระเทียมนะครับเอาไปต้มยำ
สองพันห้านะคะ
อ่าเดี๋ยวชี้แจงให้ฟังทีหลังนะครับแต่ตอนนี้นี่ยายจำลองจะจ้างนะครับผมในช่างเบิร์ดนะครับช่างประจำหมู่บ้านนะครับเป็นเครื่องเสียงใหญ่โตมโหฬารนะครับที่จะ
สองพันห้าค่ะสี่ชั่วโมงค่ะ
สองพันห้าร้อยนะครับสี่ชั่วโมงนะครับผมมอบให้แล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ มอบให้แล้วแล้วเย็นนี้ก็ขนเครื่องเสียงไปเลย
จะ เออขนเครื่องเสียงไป จัดที่
บ้านหน้าบ้านลุงพลเลย
หน้าบ้านลุงพลเลยครับมีสองคน
อัน ใช้เครื่องเสียงก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
เอานะครับ
สี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมง
อ่าห้าชั่วโมงถ้าตี
นี่มีอยู่กูจัดให้
ช่างเบิร์ดใจดีแถมให้ครับผม อ่าอันนี้หลานป้าจำลองเองครับบิดหูเลยถ้าถ้าไม่ถึงห้าชั่วโมงถ้าติดลม <laughs> อ่า
บ้าบอกหัวหน้าบริษัท
โอ้บริษัทวะ
หัวหน้าบริษัทก็หนาวงอนงึบงึบ
ครับผมเป็นพยานให้กันนะครับทีนี้ตอนเย็นป้าจำลองมีงานใหญ่นะครับจัดหน้าบ้านลุงพลนะครับ
จินตลาไม่มาก็เชทลานี่แหละ
เออจินตลาไม่มาเซธาลานะจะฟ้อนเองครับผมอ่าสวัสดีครับเข้ามารัวๆแล้วนะครับผมตอนนี้สุนีครับคุณสุนีผาวังยศดีจ้ายายจำลองคนสวยเนี่ยเนี่ยสวยอีหลีได้ยายจำลองเนี่ยโอ้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ คันว่าสวยนะเอามาหลายๆคนนะแม่เอามาฮอดร้อยผู้ห้าร้อยเลย
ไปเอิ้นกันมาไปเอิ้นกันมา
สี่คนแล้ว
อ้าวสี่ร้อยแล้วครับผม
คนแล้วค่ะ สี่ร้อยคนเลยโอ้ยชุมเจ้าก็ไปเบิ่งลุงพลบ่เดี๋ยวนี้ ออกจากลุงพลก็แวะมาต่อยกกอกแน่เด้อ
เออ
อ่า แอด
มันนอกเบิดเลยเน็ต
เครื่องเป็นไง เงียบเอ้า
ตั้งว่ามันนอกเบิดเลยเนาะ
เครื่องเจ้าเป็นไง
อ๋อเครื่อง
ก็ถาม
อันนี้มันมันลาวครับมันลาว
เครื่องไฟ โอ้ป้าจำลองคนงาม
เดี๋ยวบ่าวต๋อยจะพูดให้ฟังนะครับ เรื่องเอ่อพาดหัวข่าวแต่ตอนนี้ป้าจำลอง
อืม เร็วเร็วเร็วสี่คนฮ่าฮ่า
อย่าหันมาพี่ได้
แล้วสูบยาเท่านั้นแหละมันจะติดเหลือง
เขาบ่หันแล้วเขาตีเหลืองขวดนะเขาฮู้จัก
ติดเหลือง เออ
กดมันน่ะ
ประกาศนะแฟนผมหาย
ไม่
ประกาศบ่ได้เจ้าต้องเอาเงินมาให้คอยเป็นพันผู้คอยต้องประกาศให้นะ
ไม่
ไม่แม่นประกาศมั่วซั่วได้นี่นะ
เลย
ผิดกฎเด้อ
พันหนึ่ง
เอานะครับผมตอนนี้
เดี๋ยวก็จะไปบ้านลุงพลแล้ว
ห้าร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ป้าจำลองก็เตรียมตัวไปบ้านลุงพลนะครับ
เก็บเด้อเงินนะแล้วเขาว่าให้บ่ได้ได้
จัดงานพิธีอันยิ่งใหญ่มโหฬารนะครับ ตอนเย็นนะครับ
ว้ายไม่ปิวไปดิ
ป้าจำลองก็เตรียมไลฟ์สดที่หน้าบ้านลุงพลนู่นแหละครับ
เตรียมจะเตรียมจะไป บ้านลุงพลไปหาทีมงานก่อน
ไลฟ์สด ไปหาทีมงานก่อน
เดี๋ยว
เอาสรุปว่าเอาไปเอาไปอยู่ที่เลยนี่
เอาหน้ากาแฟโกโก้บ่เห็นบ่มึงไม่เคยไปบ่
มองงานเอ่อหน้าร้านกาแฟนะเออ
เขาขายกาแฟนะไปตั้งจึกอยู่ห้านเลยบ่มีห้านคือมึงมีห้านให้ดูบ่จ้ะ นี่
คนบ้านและที่ดินนะครับ ผมจวดครับป้าจำลองจะจวดตอนเย็นนะครับสี่ชั่วโมงรวดครับ ให้หลานรักเนี่ย เพิ่มให้อีกชั่วโมงหนึ่ง
ห้าคนแล้วค่ะค่ะดันดันดันเข้ามาเลยค่ะ
เป็นห้า
เอาไวเนาะ
ดันเลยค่ะดันเลยค่ะ ไปสุดเดี๋ยวจะไปไลฟ์บ้านลุงพลนะคะไปเจอป้าจำจำลองที่บ้านลุงพล เดี๋ยวสิบเอ็ดคนละ
สิบเอ็ดคนแล้วนั่นนั่นเอิ้นมาเอิ้นดูดูสนาแนวนี้อู้เจ้าเป็นนางกวัก
ยายนี่ ไอ้จับลงไหม
อันนี้มันอยาก
ไปเยิ่งเห็นอย่างทีนี่
คลื่นมันบ่ค่อยดีเมื่อกี้นี่แป๊บหนึ่งครับอีป่า
ฮะ เก็บภาพเต็มๆเลยนะยายจำลองเดี๋ยวจะให้คนอื่นเขาไลฟ์ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับผม
พร้อมใจกัน
ก็
อย่ามัวแต่ไป เหียง
อย่ามัวแต่ไปขายตำมะฮุง
สวัสดียามเช้า
ก็ขอไล่มาหลายอยู่เนาะ
อ่า
สวัสดีทุกคนดันดันให้บ่าวต๋อยหน่อยเด้อสวัสดีค่ะป้า
<laughs> เออ
สวัสดีค่ะ ยายจันทรา
นี่มาดูก่อนฮะป้าคนสวยของบ่าวต่อยนี่ครับผมนี่ป้าจำลองแล้วก็ ไอ้หนุ่มบ้านกกอกนะครับ ทุกๆคนจะรูปหล่อนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู
เพราะเขาไม่ได้เห็นค่อย มันมืดน่ะเจ้าต้องหันไปทางพี่
มันมืดบ่
หันเบิ่งดูทาง
อ๋อมันมันย้อนแสงอ๋อย้อนแสงเออแม่นหันมาทางนี้ครับ
ย้อนแสงบ่ นี่ว้าวแล้วไม่เสื้อค่อยนะโอ้ย
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านอ่าป้าจำลองนี่ก็อ่าเขาเป็น แต่งตัวสวยๆแหละครับวันนี้เพราะว่าป้าจำลองจะออกงานครับวันนี้จะมี
ออกงานอีเวนต์
อ่ามีการแดนเซอร์กันนิดหน่อยนะครับผมที่หน้ากาแฟกกอกนะครับ
ตอนแรกหมดเลย
อ่า
ตัวหนังสือเจ้านะต้องปรับของคอยนะตัวเบลอ
บ่
ได้
อันนี้นะมันน้อยตัวนี้นะปั๊บใหญ่เลยปลามันหาน้อย
บอก
สวัสดีทุกเสียงทุกสายนะครับสิบสามท่านแล้วนะครับตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยคนท่านแล้วครับผมเข้ามาครับไม่ได้อ่านนะครับผมคุณสายใยสวัสดีทุกๆคนจ้าดันดันสวัสดีครับคุณสม
ไปบอก
คุณสมไม่ครับผม ไม่ได้อ่านนะครับพอดีป้าจำลองยึดช่องเมื่อกี้นี้ไปนิดหนึ่งนะครับ คุณเก๋แอดเครื่องเป็นไร นะ มันเป็นยังไงครับผม เอาเดี๋ยวก่อนครับไป เช็คเครื่องก่อนนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับผม
แม่ลูกค่อยเข้าไป
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ครับเอ่อ พอดีลุงพลแถลงการที่วัดภูหลวงนะครับที่ บ่าวต่อยไป จ้องดูนะครับผมแถลงการว่าเพิ่งได้ รับใบรายชื่อคนงานวันนี้นะครับผมจะเตรียมการ จะจ่ายให้คนที่มีรายชื่อนะครับทุกคนนะครับบ่าวต่อยก็ไปเก็บภาพสวยๆงามๆมาให้นะครับผม ก็เลย ก็เลยทำให้ติดขัดนิดหน่อยพอดีถ่ายไปถ่ายมาแบตเตอรี่หมดหน่อยครับรัวๆเด้อเอิ้นกันเข้ามาหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปอยู่ใส่เบิดเนาะบัวแดงแสลงใจแท้เด้เจ๊จำลองเอ้ยเจ้าคือบัวแดงแสลงใจแท้เด้ให้กำลังใจทุกช่องทุกคนนะจ๊ะครับพร้อม ขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับบ่าวต่อยก็ ไม่ได้อ่านครับเมื่อกี้นี้ป้าจำลองก็ยึดช่องไปครับผม คุณสุนีวังผาวดีจ้าเดี๋ยวจำลอง คุณปลายฝนต้นหนาวครับผมสวัสดีค่ะ คุณพุทธจักรมีสองคนเองนะ มีสองมีสองร้อยคนเอง
เอาเพื่อ
บ้านและที่ดินของให้วันนี้เป็นวันจวดๆนะคะ ครับ ให้กำลังใจคุณโปโปกดให้แล้วค่าแอดขอบพระคุณนะครับผมที่มากดให้บ่าวตอยนะครับ เออพอดี วันนี้นะครับไป ไปวัดมานะครับพอดีหลอดแถลงบอกว่า เพิ่งได้รับรายชื่อนะครับรายชื่อที่ ไปช่วยงานวัดภูหลวงนะครับผมไปทำ ปรับพื้นนะครับผมก็จะ ทำการนัดแนะกับผู้ใหญ่บ้านอีกทีนึงว่าจะทำว่าจะ ให้เงินแก่ผู้ที่มาช่วยงานนะครับผมที่เคยพูดไว้นะ แล้วก็ยังขาดอีกวันหนึ่งนะครับ อยู่กับพี่อ๋อก็เลย ก็เลยรอพี่อ๋อมาก่อนแล้วค่อยไปหาผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ปรึกษากันก่อนช่วงนี้อยู่ในช่วงปรึกษากันก่อน คุณกัญญารัตน์กดให้แล้วเด้อจ้าคิดฮอดครับคุณกัญญารัตน์ครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามานะครับผม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต่อยด้วยนะครับถ้าเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะครับ อืม คุณเอ็กโพนครับผม ค่าน้ำมา ค่าน้ำมาแล้วครับ นะ <laughs> ขอบคุณครับผมบ่าวต่อย คุณเอกโพนเอ้ยมาทักทายกันแน่มาคุยกันแน่ ถ้าว่างๆก็มาเบิ่งบ่าวต่อยซะก่อนเด้อครับคุณเอกโพน ยังเฮ็ดเวียกผู้ใดเฮ็ดเวียกก็ไปเฮ็ดเวียกซะก่อนครับผมว่างยามใดก็มาหาบ่าวต่อย อืม เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวบ่าวต่อยจะพาไป ชมบ้านกกอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคุณชาญคนไกลบ้านกดให้แล้วครับผมขอบคุณครับผม คุณชาญคิดฮอดครับคิดฮอด
ลงแล้ว
ยังเหรอ อืม ยังมาติดไว้เด้
มันไปให้บ่ดอก
จักมันไปที่เลย
ฮัลโหล จ้าบ่เส้นบอก เออฮัลโหลเฮ้ย เออ เออเออทางไฟท่าได้เด้อ
เห็นใบตอนแล้วก็เหนื่อยแทนเป็นกำลังใจให้นะครับบ่าวต๋อยคุณศรีสุดาครับผมขอบคุณครับที่มาเป็นแรงใจให้บ่าวต๋อยครับช่องเล็กๆแต่ให้ รักน้อยๆครับแต่ให้รักนานๆครับบ่าวต๋อย ไปแล้ว
ไม่ช่วยทำอะไรเลยเนาะ
ห่วย
เว้ย นั่น กินอยู่บ่ข้าวน่ะ ฮะ ร้อยนะแม่เลย โอ้ย จักเลยตื่นเช้ามาแล้ว
หมอก็นึ่งข้าวอาบน้ำนอนทาอยู่เธอที่มาจมไร้สาระ กันเป็นคนล้างเอง ว่าเขาสั่นนี่พูดคือ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับตรงนี้ไป
รับตัวเลย
น้ำ
นะ มาเอามา
น้ำ
นั่นนี่เบิดจอย จมพันจมนี่ เฮ็ดไม่ได้หรอกขี้จม
ล้างถ้วย ชะโคยใส่น้ำ ยังไม่ได้น้ำ
น้ำไปเลยมา กดติดตามให้แล้วนะครับบอต่อยร้อย ตอนนี้ สามพัน เข้าไปแล้วนะครับยอดโอเคครับขอบคุณครับ คุณศรีสุดา จะออกเดินทางไป ตลาดนะครับตอนนี้ ไปตลาดก่อนแป๊บหนึ่งบ่าวต๋อยก็ จะได้เอารถประจำตำแหน่งแล้วนะครับเอารถประจำตำแหน่งไปนะครับ ของเยอะแยะเลยนะครับรถประจำตำแหน่งของจะเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้เตรียมการแล้วครับ อ่า เตรียมรถประจำตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเดินทางนะครับคนไกล อยากไปนั่งรถพ่วงเที่ยวกกอกมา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  ยินดีด้วยบ่าวต่อยได้ทั้ง <laughs> โอ้ยบ่าวต่อยก็เว้าไปเพราะปานนั้นละให้กำลังใจเจ้าของไปมือๆนั่นล่ะครับคุณศรีสุดา <laughs> บ่าวต่อยได้ขนาดนั้นบ่าวต่อยจะรำให้ดูเลยครับงานจัดอ่า ป้าจำลองตอนเย็นจัดงานเนี่ยบ่าวต่อยจะรำให้ดูเลยเนี่ยนะ ป้าจำลอง มามาจ้างอ่า มาจ้างเครื่องเสียงนะครับตั้ง สองพันห้าร้อย นะครับสี่ชั่วโมงนะแค่สี่ชั่วโมงก็ สองพันห้าร้อย ไปเลยเครื่องเสียงนี่ดีอันดับหนึ่งของ นี่ด้วยนะครับผมนี่นี่ดูบ่าวต่อยนะครับผม ตอนนี้ขนไอ้นี่ไปนะครับผมขนสัมภาระไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากขน เอฟ ซี ไปทุกๆท่านเลยนะครับผมมาบ่าวต่อยเนี่ย รถประจำตำแหน่งบ่าวต่อยเนี่ยจะพาขนไปเลยนะครับไปไหนไปกันครับจะพาเลาะทั่วบ้านกกอกเลยครับผม เข้ามาช่วยบ่าวต่อยดูค่ะครับผม แวะมาดันบ่าวต่อยเยอะๆในเด้อนี่ครับ เอาไว้เตรียมด้วย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะครับอาอาจจะไม่มีเสียงนะครับไม่ได้ตอบนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบ่าวต่อยทำธุระก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เตรียมของก่อนครับก่อนจะออกจากไปตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะครับเตรียมของก่อนให้บ่าวต่อยเตรียมการก่อนนะครับสักพักหนึ่ง
นั่งว่านแบบมาจ้ะ
เอาครับผม ทำไปค่ะตามดูสู้ๆครับผม ดูกันไปก่อนนะครับผมสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดินทางไป หน้าบ้านนะครับ เอาครับผมขอลงก่อนนะครับผมเหลือ เดี๋ยวไปขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านแล้วกันครับตอนนี้ขอลงก่อนครับ สวัสดีครับ